สวัสดีค่ะ ต.เจริญการยางนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สาขา 1 จังหวัดปทุมธานีค่ะ ทางร้านมี 2 สาขานะคะ สาขา 2 อยู่ที่จังหวัดชัยภูมิอำเภอเกษตรสมบูรณ์ค่ะ วันนี้เราจะพามาชมล้อ Toyota Yaris a t i v Sport Premium นะคะ เป็นล้อโฉมใหม่ขนาดขอบ 16 รุ่นปี 2023 รุ่นใหม่ล่าสุดค่ะนะคะ แม็กสวยมากค่ะ รุ่นนี้นะคะ มาพร้อมยางเบอร์ 195 60 R16 ปี 2023 ยางคู่ตัวโยโกฮาม่าค่ะ แม็ก4รูร้อย Yaris คือตรงรุ่น Vios สามารถใส่ได้และอัลติสรุ่นเก่าที่เป็น4รูร้อยใส่ได้เลยค่ะ และพิเศษไปกว่านั้นสามารถใส่ซูซูกิสวิฟได้ด้วยค่ะ นี่เลยค่ะ สวยใช่ไหมคะ สวยมากค่ะ และใช้งานสมบุกสมบันได้เลย แถมโลโก้นะคะ สามารถเปลี่ยนได้ด้วย Yaris ATIV รุ่นนี้นะคะ ชุดละ 15,000 บาทเท่านั้น ชุดเก่าของลูกค้าสามารถ turn เป็นส่วนลดได้อีกนะคะที่ Vios คันนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถใส่ได้เลยเห็นไหมคะ ไม่ล้นไม่ยื่นเลี้ยวได้สุดค่ะ ถ้าเป็นรุ่นเก่าแนะนำให้มาดูหน้าร้านนะคะ รุ่นใหม่ๆใส่ได้เลยค่ะ